สวัสดีครับ มีสูตร3ตัวบน ลาวพัฒนาครับสำหรับงวดวันนี้ ก็มีแนวทาง มาให้ท่านได้ไป พิจารณาดู ก็ ดูครับ สำหรับสูตรนี้สูตร3ตัวบน ก็ใช้เลขที่มันออกมานะครับบวกกันเป็นคู่ๆไป นี่ครับ อย่างงวดนี้ก็ได้890แล้วก็เราก็เอา890มาตั้งตรงนี้แล้วก็บวกกันลงมา ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ เลข2ตัวเนี่ยจะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง ถ้ามีหลักร้อยอยู่ตรงเนี้ย เราให้ มาจับตัวนี้ครับ ถ้ามีหลักร้อยอยู่ ให้มาจับไอ้เลข ที่มันเข้าล่าง เนี่ยฝั่งเนี้ยที่มีล่างอย่างเดียว สูตรนี้เอามาจับกับตัวนี้ จะได้คู่ล่างเลยครับ อย่างงวดนี้มันออกอะไรครับ ล่างคือ40เข้ามา0ละ อันนี้ออกอะไรครับ11นี่ตรงนี้1 1ก็คือหลักร้อย ก็คือหลักหน่วยล่าง ในงวดที่ผ่านมาคือ4 4ก็คืออะไรครับ4คือหลักหน่วยล่าง แต่มันเป็นหลักร้อยบน เลขมันออกไป3 7 5 4 0 2นี่ครับ4อยู่ตรงนี้ แล้ว02อยู่ฝั่งนี้ สูตรนี้ผมอยากให้ท่านเอาไปลองดูครับ เพราะถือว่า สูตรนี้ดีครับ อาจจะเป็นแนวทางดีๆสำหรับท่านก็ได้ เห็นไหมครับเลข4ก็มาตรงนี้ครับ หลักหน่วยล่าง1ก็มาหลักหน่วยล่างเห็นไหมออก11ตรงนี้0ออก40เราก็เอาสูตรนี่ครับเลขวิ่ง2ตัวนี้ ที่มันอยู่ล่างมาตลอดเนี่ย ฝั่งเนี้ย เอามาจับคู่กับตัวนี้ครับ จะได้ทั้ง3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครับ เนี่ยอย่างงวดที่แล้วได้2กับ4ใช่ไหม นี่ครับ4 4มาล่างแล้วมาจับคู่กับฝั่งนี้ เห็นไหมครับ 4 5 5 4 4 0 0 4 4 2 2 4 เลข3 4ตัวนี่ครับ มาทั้งล่างทั้งบนเลยครับ สำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวมาคำนวณ งวดที่จะออกกัน วันนี้ครับ พอดีว่าไม่มีเวลาทำให้ท่านดู เลิกงานเสร็จก็มานั่งทำให้ท่านดู ก็เอาเลขที่ผ่านมานะมาตั้งครับเลขตัวนี้แหละ ก็บวกกันเป็นคู่ๆไปครับ นี่จะได้0ได้9ได้2ให้เอา2ตรงนี้ครับ บวก5นี่จะได้2บวก5จะได้7นี่ครับ2ตัวเนี่ยมาบนอยู่ แล้ว รวมกับ อีก2ตัวนี่ครับ0กับ9เนี่ยเห็นไหมครับ เอา ตัว ที่3เนี่ยบวก5อีกทีหนึ่งเห็นไหม5บวก5ก็ได้0เลขก็ออกไปที่0 2อันนี้ได้0 4 5 5บวก5ก็ได้0ก็ออกไปที่5 0ตัวนี้เอา0บวก5ได้5ก็ออกไปที่0 5อันนี้ บวกกันแล้วได้0 9 2ก็คือเอา2บวก5ก็จะได้7แล้วก็เอา0 9 2มาตั้งตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็บวกกันลงมา9บวก1ได้0 0บวก9นี่ครับ9บวก0ก็จะได้9 9บวก9ได้18อันนี้ก็ได้1นี่ครับ หลักร้อยต้องเป็นเลข8ครับเท่ากับว่าอยู่หลักหน่วยล่าง นี่ครับ ถ้าดูตรงนี้เอาก็ได้ครับนี่0ออกอะไรครับ0 0 5 1 1 5 0 4 4 0 2งวดนี้ได้8 8ก็มารวมฝั่งนี้ครับ นั่นเลข2ตัวนี้ เราก็จะตั้งไว้ที่3ตัวบนก็คือ4 4จะอยู่ข้างหน้าเลยครับ ก็จะได้4 1 2 4 1 7 427 472แล้วก็4 7 9จะได้เลขอยู่1 2 3 4 5ชุดครับ และถ้าท่านจะเอาไอ้ตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่า79 79ตรงนี้มีแล้ว ส่วน2ตัว2ตัวก็27 72 79 12แล้วก็17ตัวนี้มา2กับ4เนี่ยเอา2กับ4ครับ2กับ4มาจับใส่8อันนี้เป็นบนครับ แต่ถ้าชุดล่าง มี2กับ4ทั้งนั้นก็ต้องเป็น2848นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามันมาแบบนี้ก็เอาไปลองพิจารณาดูครับ ขอบคุณครับ